เอ่ออันนี้สองสองใช่ไหม
น่าจะเป็นยูทูบเบอร์รุ่นแรกที่เขาคิดว่าสนุกแน่นอนต้องมีคนดูเยอะ
พี่ห้าห้า
ห้าคน
มาถึงอะไรช่องเขาเหรอ จะช่องแอนิเมชันมันดังจริงๆเหรอวะ
กำลังกูเล่น
ถ้าลงเอาเกี่ยวอะไรไร้สาระหรือไม่ก็สงครามเวียดนาม ใช่แต่มันสงครามเวียดนามสงครามโลกไม่ดังหรอก
Alert
พี่ อะไรอ่ะ
Some player fail to connect to match
จะบอก
ไม่มีคนออกอ่ะพี่
ชวนมาใหม่ชวนมาใหม่
เชิญใหม่เชิญใหม่
พี่อันนั้นออกไม่ไม่เราอยู่ตี้เดียวกันอยู่แต่พี่ arm ออกเมื่อกี้
ออกเหรอไม่ได้ออกนะ
บอก ไม่ไม่มันบอกว่าพี่เด้งเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่านิวดาว
อ้าว
ไม่เดี๋ยวเราไม่ไป ห้า วี ห้า หรอ
ไปไม่ได้แล้ว
เออหรือ ทำไมอะ
ขี้เกียจรอ เราไปลงเลทดีกว่า อันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่แบบลงแบบง่ายๆเลย
เออลงติดเลทเหรอเดี๋ยวคลิปติดเลทขึ้นมาขึ้นมาทำไง
ไม่ใช่ละเดี๋ยว
การจะเล่นมุกแบบนี้
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะพี่ว่าเขาต้องเอาอะไรไปมั่ง
เป็นไม่ได้อย่าให้เสียเลือดทักหยดนะตอนแรก
อย่าง แรกเอาอันนี้ไปหมดพี่ซื้ออันนี้ให้หมดเลยซื้ออันนี้ให้หมดเนี่ย
ครับ ซื้อยา
ตรงเนี้ยซื้อ
มันเลื่อนยังไงอะเอายังไงเริ่มแบบนี้
กด
เมาไง
กด F แล้วก็กดเลื่อนไงพี่กดเลื่อนได้เลย
เปลืองยาจะช่างมันเถอะมันอาจจะจำเป็น
เกียร์ซื้อหมดแล้ว
แล้วถ้าเกิดล้มแล้วยังไม่ยังไม่ทันใช้ยาล้มแล้วก็ตายก่อนนะ
เงินหายสิบบาท
เสียปืนมาก่อนนะประหยัดกระสุนในค่าย
เราก็
ก็ก็จมไงเงินหายไง
อ๋อมันมีคนขับให้อัตโนมัติ
ก็เงินหายไป
อยู่ข้างๆของคนขับไปก่อนอ้าวดุกเด้งแล้ว
คนขับน่าจะไปช่วย อันนั่งข้างคนขับได้เลย
คนขับไม่เชื่อเรายิงอะไรเลย
เขานั่งข้างในอ่ะ
ไม่ได้พี่
อันนั่งข้างในไม่ได้
แต่ฆ่าได้นะ
ทุกเกม
มันขับไม่ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าเขาลงยังไงลงเดท เพราะว่าเราลงแบบหัวเลย
ไอ
แต่ว่าถ้ามีคนถ้ามีคนได้ missile เหรอวะ ถ้ามีคนได้ missile นี่เอาไปลงเอาไปสู้กับไอ้นั่นได้ง่ายเลยนะเนี่ย
เอาไปลง YouTube ไปใช่ไหม
ใช่เอาไปเอาไปลง YouTube เป็นคนแรกเลยนะถ้าได้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้
ยังไม่ใครยังไม่ใครได้เหรอ
ยังไม่มี เพราะว่าโอกาสมันได้ก็คือศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวคนสร้างมาบอกว่าอะไร
ก็น่าจะหนึ่งในหนึ่งล้านนะพี่
ไม่ไม่อันนี้คนสร้างมาบอกอ่ะ
ใช่พี่มาบอกในทวิตเตอร์
อ๋อนึกว่านึกว่ามีคนแบบมีคนไม่เคยได้แล้วมาบอกถ้าเกิดมีคนไม่เคยได้แบบยังไม่ใครเคยได้แล้วมาบอกนี่มันแบบอะไรที่น่าไม่น่าเชื่อถือแต่ถ้าคนสร้างมาบอกอาจจะน่าเชื่อถือ หรืออาจจะไม่มีก็คนสร้างหรอกคนเล่นไปเรื่อย
ดีเขาจะ
ๆอาจจะไปได้เลยถ้าเกิดพี่เล่นไปสักหนึ่งล้านรอบมันไม่ได้แล้วพี่จะไปแฉคนแฉเกมนี้
หัวรวย
จะแฉเพื่อนไปแฉเกม
หนึ่งล้านรอบก็น่าจะเสียเวลาไปทั้งชีวิตแล้วแหละ
เออ
ได้แล้ว
ถ้าจะ
ใช่เขาเวลาไปเล่นเคาน์เตอร์หนึ่งร้อยชั่วโมงกันใหญ่เอ้ยหนึ่งล้านชั่วโมง
ออกเลย แบบ
ค่ะ
คือเขาจะเล่นเคาน์เตอร์มาสี่ร้อยชั่วโมงแล้วก็เถอะ
หนึ่งล้านชั่วโมงนี่มันกี่วันนะ
ไม่รู้
ให้ก่อน
เขาว่าขอเวลาไปสร้างสร้างแบบไม่ทำแอนิเมชันคูปไปเยอะถึงเขาจะวาดรูปไม่สวย
หารที่เท่าไหร่แล้ว ก็เออหนึ่งล้านหารยี่สิบสี่เนี่ยเดี๋ยวผมหารให้
สี่หมื่นแล้วก็หารสองพันหกห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่ปี หนึ่งร้อยสิบสี่ปี
โอเคเขาเล่น
โอเคอ่ะมันต้องได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปี
หนึ่งร้อยสิบสี่ปี
Good evening, Charlie Team.
ใช่
I'll be overseeing this op.
แล้วเขาปรับ ปืนกัน
You're on your way to assault the compound occupied by a large force.
เขาปรับไม่เกี่ยวปรับไมค์เสียงเพิ่มขึ้นอะเป็นไรมันดังเกินไปปะ
You've got the element of surprise on your side, but don't expect it to last.
ใครเราไม่ยิงเจออยู่ในเครื่องบินเลย
ไม่ได้ดังอะไร
ยิงไม่ดีนั่นอ่ะ
ก็มันยิงไม่ได้อะ
ยิงไม่ได้ บอกดูนะ
ปรับโหมดปืนก่อน
ปรับเป็น semi เดี๋ยวเชื่อเขา แต่ปืนก๊อกปืน
ใช่
แต่เทปนี้ดีกว่าเทปนี้ประหยัด
ก๊อกขอแนะนำให้ปรับเป็นชุด
Good luck.
ปืนก๊อกแนะนำให้ปรับเป็นชุดอย่าเพิ่งเปิดจุดนะแต่ยิงพร้อมกันนะโอเคนะลิงตัวนึงก็ยิงพร้อมกันมันจะได้ตายภายในนัดเดียว เอ้ามันไม่ทันละมันเห็นเขาแล้ว
เราต้องนัดกันก่อนนะว่าจะยิงตัวไหนอ้อ
เราต้องเคลียร์ตัว
เอาตัวซ้ายตัวซ้าย
มันก็เห็นเขาเลยเหมือนกัน
เนี่ยผมมัน
ตัวซ้ายไม่ไม่ได้ให้ยิงตัวซ้ายกัน
ตัวซ้ายโอเค ยิงเยอะ ตัวซ้ายขวาข้างเดียวกันหรือเปล่านะ
ตั้งข้อในกันเดี๋ยวนะ โอ้มันยิงโดนเขาอ๋อมันยิงไม่โดนแต่เมื่อกี้มันเลื่อนรถคืออะไรมันคือว่าเลื่อนรถทั้งที่เขาเมื่อเขา
ไม่มีใครอีกไหม
เลื่อนไม่ลดแต่มันขึ้นหน้าจอแดงเมื่อกี้ ขอปืนกัน
เร็ว
โดนยิงกลหนักเกินไปไง
กระโดดทำไมช่วยวิ่งเร็วขึ้นไหม ถ้าเกิดมันวิ่งเร็วขึ้นคงมีคนทำละ มันดูเหมือนวิ่งเร็วขึ้นนะแต่ถ้าเกิดวิ่งเร็วขึ้นยิงคงมีคนทำอะ โอ้โหเขาจะตายแล้วเขาบอกพยายามเสียเลือดแล้วเขาเสียเลือดเยอะสุดเองนะ
ไม่เขาจะตายก่อนเองก็แหละ
Commence S S E.
เออตายแล้ว
You're looking for five parcels with different addresses.
มันมันมัน มันตายนะ ฮิวแบบ
แล้วมันมาตรงนั้น
Do not stick
เฮ้ย
หลบก่อนหลบก่อน
around for long.
เขาฮิวยาถูกกันแล้ว
เฮ้ย
สู้ไปขอฮิวก่อน
ลืมเขาตีสีแดงเขาตีสีแดงหลบมานี่พี่หลบมานี่
เขาฮิวยาถูกกันแล้วนะ ยาถูก
อะไรนะ
แต่เรามีเวลานะพี่เราตีเราต้องรีบเพราะเออเราไม่แบบมาธรรมดาน่ะเห็นไหมมันมีเวลาให้เหรอพี่เออ
เห็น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 ต้องเปิด auto charge เลย
ต้อง
มีเวลาให้ด้วยเหรอ
นี่ดิเราต้องทำเวลา
เอายิงหัวยิงโดนพวกตัวเองโทษ
โอเค จะเก็บด้านซ้ายแล้วนะตอนนี้
เขาตีกันหน่อยเขาตีกันหน่อยเขาตีกันหน่อย
เก็บด้านขวาก็ได้แล้วด้านขวามันลงอ่ะด้านซ้ายยังพอมีที่กำบังอ่ะ
มาทางนี้พี่มาทางนี้เร็วๆรีบวิ่งรีบวิ่ง
ถือมือเปล่า
เฮียเขามาสีแดงหน่อย
อยู่ไหนกันนะมอง
บีฮอปไปเลย
ทำไมมองไม่เห็นกัน
เขาตีสีแดงดิเขาตีสีแดง
ทำไมมันสีแดงสีเขียวไม่ได้อะ
เออจริงจะลืม
I don't know
ก็สีแดงอยู่ใกล้มือสุดอะ
เอา เฮ้ยคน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 เขาเกือบโดนตบแล้ว ผมเกือบโดนเคาน์เตอร์เมื่อกี้ ไม่ใช่เคาน์เตอร์เป็นเกมเคาน์เตอร์ที่แปลว่าการสวนกลับโอ้ยมันไม่ตาย
ระวัง เก็บเก็บของ
โอเคฉันมันเดทเสร็จแล้วเดี๋ยวไปช่วย
อ้าวขอเพิ่มไปกดอะไรก็ไม่รู้อะ
อีกสวยสวยเก็บของแล้วมีคนเก็บแล้ว
เก็บของเก็บอะไรบ้าง
อ้าว คนนึกว่าเป็นการ
มีอะไรบ้างอะ
นึกว่าเป็นการถีบโต๊ะ มันเป็นกล่องอะไรไม่รู้อะ พอจะตายขอฮิวก่อนนะ
หาก่อนของอยู่ไหน มันเป็นรูปร่างยังไงอะ
ไม่รู้
กล่องพี่มันจะเป็นกล่องไปอีกอีกข้างหน้า
กล่องเหรอโอเคเดี๋ยวหาก่อน
นี่นี่นี่ หาหากล่องมันจะอยู่ตามโต๊ะนะพี่
ก็หมาบ้าของมันเห่าอย่างเลย
ตามโต๊ะโอเค
เจอแล้วผมเจอแล้วอันนึงผมเจอแล้วอันนึง เอออันนึงเก็บก่อนผมเก็บแล้วไป
แย่แล้วเขาได้ยินเสียงเพลงอะไรไม่รู้
ชั้นบนเลยชั้น
เอ้ยเดี๋ยว
ไปชั้นบนไปชั้นบน
เราไปช่วยไหมมีอะไรไหม
ไปไปรีบไป
โอเคไหม อยู่หาอะไรเขาคุ้มกันเอง
เฮ้ยในภูมิประเทศตึกเราปรับไปโหมดออโต้ดีกว่าไหม
ไม่ว่าปรับ semi จะดีกว่า ตอนเขาเล่นเอาโซ่โซ่เขายิงผิดฝั่ง คือตอนเขาเล่นแบบฟิตเนสนี่ปืนการเขาที่เขาเล่นปรับ
ถูกยังก็มาดู
ยู เอ็ม พี นี่มันปรับเป็น semi มันโกงมากเลย
ไปให้อ่ะมามามา เฮ้ยด้านนี้ไม่มีเราต้องขึ้นชั้นบนพี่ต้องรีบหน่อยต้องรีบหน่อย คอมคอมคอม
ทำไมเขาไม่มีไฟฉายมีมีน้องคนเดียวที่มีไฟฉายอะ
ใช่ แล้วผมซื้อเสร็จ
น้องเขาเล่นมานานไง
ผมซื้อไว้แล้ว
ไม่ใช่หนังสือเหรอ
นะนะบวกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจะไป แล้วไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เวลาจะหมดแล้ว
โอ้ยจะตาย
เราต้องหา ท้ายทีมสุดท้าย ยังไงเจอแล้วเจอแล้วพี่ผมเก็บแล้วพี่ยิงมันเลยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไม่พี่ตายแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้โหมาช่วยหน่อยเร็ว
มาช่วยละ
เร็วมาช่วยก่อนยิง ยิงมันยิงมันดิยิงมันดิ
น้องจริงจังมากเลย
เฮ้ยเก็บยังเนี่ยเก็บยัง
เก็บไปไหน ไม่มีเลยหรือบั๊กหรือเปล่า
เก็บแล้วเก็บแล้วผมเก็บแล้ว
เคไปไงก่อนเหลือเก้าวินะ
ก็น่าจะต้องขึ้นไปชั้นบนนะ
เดี๋ยวไม่น่าทันแล้วนะ
ทันทันเชื่อผม ออกแล้วเรียบร้อย มันบั๊กกับพี่ไม่มีคนมายิงให้ผมเลยอ่ะ เอ้เกือบชนะแล้วเมื่อกี้เอาใหม่
ไม่พี่ตายตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
อ๋อ
เอาใหม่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 เกือบชนะแล้วเมื่อกี้
มันเขาพยายามเนี่ยเขาพยายามอยู่ที่นั่น ไปชวนมาละ
นะ
เอ้า
เอาใหม่
มีคนออกอะ
เอา
โอเคไม่ได้สองสองก็ได้อย่างเงี้ย
ไปไหนอะ พี่ปิ่นไปไหน
น่าจะน่าจะหัวร้อนออกเกมประมาณเนี้ย
เออมา
ไปเรื่องขอดูกล้องก่อนนะ
เจอแล้ว เฮ้ยผมสามารถซื้อ
เก็บ
night vision ได้แล้ว
เก็บเงินไว้กันนะ กล้องมันจำเป็นหรอก กล้องลิงไม่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นคือสายตาคนยิงเนี่ยคำขวัญไอ้ไม่ใช่คำขวัญนะ ช่างมันเถอะ
ป่ะ ลอง raid mode ใหม่นะ
อืม น่าเล่นหมดอ่ะ
ใช่ลองเอาใหม่พี่เมื่อกี้เกือบชนะแล้วเมื่อกี้
มันได้เงินนะถ้าเกิดเล่นหมดนะเราเพย์อะไรเงี้ย
อ๋อก็ได้นะพี่ก็ได้นะ
โอเคโอเค
กี้เกือบชนะแล้ว
ชนะหรอคนมันเหลือน้อยลงแต่อาจจะอาจจะทำงานเป็นทีมมากขึ้นก็ได้
ถ้าเหลือสองคนมันก็น่าจะรู้เมื่อกี้เราเข้าไปเราอาจจะรู้แบบรู้มากขึ้นมั้ง
เราไม่เราไม่รู้แผนเท่าไหร่ไงเราเรียนเรื่องหยิบยาไปแล้วไป
อ๋อพี่ผมจะบอกเรื่องเกี่ยวกับยานะ
อืม
ก็คือ พี่เลื่อนไปที่ยาพี่เห็นอันซ้ายสุดป่ะอันซ้ายอ่ะพี่
เผื่อเข้าทีมแดงกัน
อันซ้าย ซ้ายผมแนะนำก็คือเออ
ซ้าย ยาแพง พี่เรียกว่า
ซ้ายก็คือ
ซ้าย
ไม่ไม่
ยาถูก
ซ้ายก็แนะนำให้ใช้ก่อนใช้ bandage โอเคป่ะ
อืม
ใช้ dressing ก่อนใช้ bandage dressing ก็คืออันเลขห้านั่นแหละ bandage ก็อันเลขสิบไอเอ่อเวียนมินนั่นก็คือเป็นถั่วนั่นแหละพี่เป็นถั่วเพิ่มพลังมันจะมีแค่สองอันแต่ว่าเลือดน้อยเท่าไหร่มันก็เพิ่มให้ตามเต็มเลยพี่
อืม อืม
โอเคไป
แสดงว่าควรใช้ตอนเลือดน้อยใช่ไหมอันอันอันน่ะ
ใช่ต้องใช้ให้คุ้มอันเนี้ย ให้ใช้ตอนวิ่งบุกก็ได้วิ่งบุก
อืม
เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไง
คือมันจะนับเวลาถอยหลังตอนไหนอะตอนที่แบบ หยิบของได้อันหนึ่งอะ
ตอนที่เรา ไม่ตอนตอนพวกสี่คนกับสามคนมาน่ะสี่คนมาดันท่านด้านซ้ายอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอดูพี่
ตอนแรกตอนแรกค่อยๆไปก่อนได้รอเกือบเจ็บไปอะไรเนี้ยพยายามเนี่ยเสียเลือดแล้วค่อยแบบบุกไปเลยตอนที่แบบ
เล่นก่อน
ตอนที่มันนับเวลา ตอนแรกปรับ semi ก่อนตอนหลังค่อยปรับ auto
ที่เขาไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเราโหดเราสามารถแบกพี่จีได้อยู่แล้วมั้ง
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ก็คือ mission five แท้ต้องมี mission one นะครับเนี่ย
ใช่เลย
แต่มันเหมือนอันนั้นมันเป็นแบบเวอร์ชันอันอันนั้นมันภารกิจที่หนึ่งมันคือมันคนละแบบกันนะ ใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่พี่
แต่ก็ยังอยู่ในช่วง beta ถึงจะผ่านมาห้า mission นะ นี่จะมี mission six ไหมหรือไม่มีละ
มีอีกพี่
อืม
เท่าที่เท่าที่เออผู้พัฒนาเกมปล่อยในทวิตตอนนี้ผู้พัฒนาเกมได้สร้างไปถึงเอ่อ
อะไร
mission ที่สิบเจ็ดแล้วพี่
อ๋อแต่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาใช่ไหม
คือ ใช่ mission สุดท้ายถ้าเราชนะเออเราสามารถไปขโมย ที่เรียก
Good evening, Charlie team.
ว่าเออเจ็ต
I'll be overseeing this op.
ได้พี่เจ็ตอะ บินเจ็ตอะ
You're on your way to assault a compound occupied by a large enemy force.
ให้มันสามารถบินเร็วๆแล้วปล่อยลงมาได้ ปล่อยที่
You've got the element of surprise on your side, but don't
โอเค
มันก็จะ ปู
expect it to last.
โอ้เสียงเครื่องบินมันดังมากเลยไม่แทบไม่ได้ยินเสียงน้องช่างมันเถอะ
เอ่ออันนี้
มันไม่เห็นไหมมันมันคือถ้าเกิดชีวิตจริงมันเห็นแล้วแหละ
ว่าเรา
ถ้าเกิดอยู่เครื่องบินอย่างเงี้ยแล้วบินมาคงยิงเครื่องบินตก แล้ว
Get boots on the ground. Good luck.
ว่ามันยิงเลยอะไรเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเพิ่งปลุกไปค่อยๆไปค่อยๆไป เอ้าโดนยิงเฉย
พี่
อะไรอะ เดี๋ยวนะพี่ไปยิงศพมันทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปนะขอฮิวก่อน
Commence S S E. You're looking for five parcels with different addresses.
โอเคหมด หมดหมดมันจะมาทาง นั้นพี่พี่มา
Do not stick around for long.
เข้ามา
พี่เบสพี่เบส เทียบพิเศษเลย ว่าใช้แอปอะไร
เจ้าของจะจูนแม่หรือเจ้าจะจูน
แบนแบนแบนทิ้งนะครับระวังโดนแบนนะครับระวังโดนแบน
ไม่ได้เรียกว่าโนเต
เอาผมตายพี่
อ๋อเดี๋ยวชุบ
เนี่ย รีบชุบเลยเดี๋ยวผมวิ่งเลยชุบปุ๊บวิ่งปั๊บพี่
วิ่งไปไหน
ผมขอใช้อันเลือดอันที่มันเต็มเลือดเลย ไปไปเรารีบไปดีกว่า
ไปไปไปมันมันนับเวลาไหมฮะเออลืมดูเลย บุกกันเลยแต่ของอยู่ที่เดิมไหมเวลานั้น ของอยู่ที่เดิมปะ
ที่เดิมหมดพี่ ที่เดิมหมด
โอเค
อย่าเพิ่งไปยิงพวกข้างบนนะ
โอ้ย
ยิงแค่พวกเราอะพี่พวกที่มันยังไม่เห็นเราก็ยิงมัน
ตายหนึ่ง สเต็ปอันนี้มันไม่ค่อยดีอะโยกตัวเนี่ย มันเปลืองกระสุนอะ โอ้เฮ้ยมันยังไม่ตาย เก็บเก็บไปละ ผมกันด้วย
ยังเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว โอเคขอฮิวก่อน ยาเต็มมานะ
ชั้นต่อไป ผมจะใช้ night vision ยังไงวะ
กดกด Z หรือเปล่าไม่ใช่ไม่กด Z น่าจะมีสักปุ่มเนี่ยมันนี่ต้องสอนนะ กดแท็บหรือเปล่าเออ
กดแท็บแล้วกดไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวผม
เป็นการนะครับมันเป็นการคาดเดาเลย
กดไหนวะ night vision เออ
ใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปหาของกันเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีการสอน ไปบกบกบก ผมไม่เห็นเลยต้องปลดล็อก
น่าจะชั้นเป็น
มันตายแล้ว
ที่มันไปอีกนะพี่ว่านะ
ไม่ใช่ต้องไปซื้อมาอะไรทำภารกิจใช่ไหม
ใช่แล้ว เพียบพี่เพียบ
อย่าแล้วพี่ไม่ได้ปรับปืนมาเซมีแล้วกระสุนพี่หมดเร็วมากเลย หมดแม็กแล้วแป๊บเดียว เดี๋ยวปืนก๊อกละ โอ้พี่จะตายขอฮิวก่อน
ดีกว่ามั้งเพราะว่าพี่ปิดมาอยู่
แย่แล้วสามสิบวิ
ละ
ก็ปืนก๊อก
กินถั่ว
กินแล้วกินแล้วพี่
กินถั่วแล้ว เลยไม่ใส่ไม่
เรารีบยืนรีบยืนเดี๋ยวคุ้มกันได้ เอากระสุนหมด เร็วเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยมันตายแล้วมันตายแล้ว
เหลืออันไหนเหลืออีกสองอันเลยเหรอ
มันไม่มันน่าจะต้องมีหลายๆคนดูแล แต่น่าน่าแยกกันไปให้อย่างเงี้ยแต่มันมีแบบ ถ้าแบบมีหลายคนอ่ะต้องแยกกันไปถ้าไปคนเดียวไปเป็นกลุ่มไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
ป้าที่ไหนบ้างวะเดี๋ยวผมขอดูพี่เขาก่อน
เออ